สวัสดีครับผมคลิปนี้อัปเดตให้ชมนะครับกับแปลงปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งก็ได้ทำไปหลายคลิปตั้งแต่เริ่มปลูกเริ่มเตรียมแปลงระยะห่างต่างๆนะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้บนพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ย อายุสี่เดือนกว่าๆครับก็มีความสมบูรณ์เต็มที่ สูงก็เกือบๆสามเมตรครับเป็นพันธุ์แขกดำคลิปนี้จะมา เล่าให้ฟังด้วยว่าปลูกมันสำปะหลังหนึ่งไร่เนี่ยเขาใช้ทุนกี่บาทซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงทดลองนะครับเพราะว่าผมจะเก็บสายพันธุ์ไว้ด้วยเพราะว่าที่สวนเนี่ยโซนนี้เป็นโซนน้ำหลากอยู่แล้วแหละการปลูกมันสำปะหลังมันมีสองรูปแบบครับก็คือหนึ่งปลูกแบบอาศัยน้ำฝนก็คือไม่ได้วางระบบน้ำส่วนใหญ่เขานิยมปลูกช่วง ต้นฝนก็คือต้นเดือนพฤษภาคม ก็จะมีแค่ค่ารถไถ สามร้อยบาทค่ายกร่องสามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีปุ๋ยคอกนะครับสี่สิบกระสอบต่อไร่ที่ผมใช้นะ ก็คือทำเองมีต้นพันธุ์เอง ไม่มีแรงงานนะครับเพราะว่าหนึ่งไร่เนี่ยทำคนเดียวได้สบายๆอยู่แล้ว มีค่ารถไถสามร้อยค่ายกร่องสามร้อยห้าสิบแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะอันนี้ใช้รถไถใหญ่นะครับแล้วก็มีปุ๋ยคอก สี่สิบกระสอบต่อไร่ที่นี่ซื้อราคากระสอบละประมาณยี่สิบบาทนะครับรวมทั้งหมดที่ลงทุนไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทอันนี้สำหรับ มีต้นพันธุ์เองนะครับหนึ่งไร่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทถ้าหนึ่งไร่ทำได้เกินหนึ่งตันก็คุ้มค่าแล้วนะครับก็คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยต่อนะที่ผมทำเนี่ยแปลงนี้ผมรองพื้นจบเลยแล้วก็มีพ่นฮอร์โมนนิดหน่อยอย่างที่สองครับก็คือการปลูกแบบวางระบบน้ำนะครับก็จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมาส่วนใหญ่จะปลูกในช่วงเดือนมีนาคมก็คือแปลงนี้เลยนะครับผมวางระบบน้ำแต่เป็นระบบน้ำเก่านะ ผมมีระบบน้ำอยู่แล้วนะครับก็ปลูกวันที่ห้ามีนา จนกระทั่งปัจจุบันก็สี่เดือนกว่าๆก็มีความสมบูรณ์เต็มที่เลยนะครับก็จะมีค่ารถไถสามร้อยบาทค่ายกร่องอีกสามร้อยห้าสิบบาทสำหรับพื้นที่หนึ่งไร่นะครับแล้วก็มีปุ๋ยคอกสี่สิบกระสอบแล้วก็มีค่าเทปน้ำหยดนะครับสำหรับใครที่จะใช้เทปน้ำหยดหนึ่งไร่ก็จะใช้ประมาณม้วนครึ่งม้วนละประมาณห้าร้อยบาทนี่แหละบวกกับอุปกรณ์เสริมต่างๆรวมอุปกรณ์ปั๊มน้ำเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่มีปั๊มน้ำก็เบ็ดเสร็จน่าจะประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับแต่ระบบน้ำเนี่ยเราสามารถใช้ปีต่อปีได้เก็บไว้ใช้ในปีถัดไปได้ฤดูกาลถัดไปได้ก็คือการลงทุนครั้งเดียวแต่ต้องมีแหล่งน้ำนะครับแปลงนี้ที่เห็นเนี่ยผมใช้ระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยเก้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรระยะห่างระหว่างแถวเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเซนก็คือเมตรยี่สิบก็มีการควบคุมวัชพืชตั้งแต่เริ่มปลูกแล้วก็มีการฉีดพ่นทางใบไป สองถึงสาม รอบจนใบคลุมนี่ ก็หยุดการฉีดพ่นตอนนี้ไม่ได้ดูแลอะไรแล้วก็มีการเอาขี้เถ้าจากเตาถ่านนี่แหละ ไปโรยโคนต้นมันสำปะหลังแล้วก็มีการฉีดพ่นด้วยไตรโคเดอร์มาแค่นั้นเองครับแล้วก็มีเสริมด้วยเอารำหยาบนะครับไปโรยเพื่อให้เกิดเชื้อรากลุ่มรักษาโรคพืชประมาณนี้ครับสรุปแล้วการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยถ้าเรามีต้นพันธุ์เองเนี่ยจะประหยัดต้นทุนและถ้าปลูกแบบอาศัยน้ำฝนเนี่ยก็แนะนำให้ปลูกช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเราจะไม่ต้อง ทำอะไรมากมายก็มีแค่ค่ารถไถแล้วก็ค่ายกร่องค่าเตรียมแปลงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยคอกรองพื้นนะ ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยคอกก็มีแค่ค่ารถไถ หรือบางคนอาจจะใช้ฮอร์โมนเสริมอะไรต่างๆก็ว่ากันไป แต่โดยส่วนตัวผมมักจะใช้พวกจุลินทรีย์น้ำหมักต่างๆสำหรับแปลงมันสำปะหลังที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็คาดว่าจะเก็บเกี่ยวในช่วงหลังปีใหม่นะครับ แล้วก็มีข้อควรรู้อีกอย่างหนึ่งที่นำมาฝากกันก็คือในการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยเราควรมีการจัดระยะห่างให้แสงส่องผ่านได้นะครับ คือไม่ปลูกถี่เกินไป หนึ่งปลูกถี่เกินไปปัญหาคือต้นล้ม แล้วก็ ผลผลิตไม่ดีนะครับ มาตรฐานเลยที่เขาปลูกกันก็คือประมาณ เก้าสิบ เซน ระยะห่างระหว่างต้นนะ ระยะห่างระหว่างแถวเนี่ยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถึงเมตรยี่สิบประมาณนี้แหละ บางที่ก็ปลูกเมตรสี่สิบไปเลย แล้วก็มีการควบคุมวัชพืชอย่างต่อเนื่องนะครับ พอใบมันสำปะหลังคลุมเนี่ย วัชพืชก็จะหมดไปเองนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือการรองพื้นด้วยอินทรีย์วัตถุ ถ้าไม่รองพื้นเนี่ย มันก็ทำไปก็เหนื่อย แต่ถ้าดินดีอยู่แล้วก็โอเคนะครับ แต่ที่สวนเนี่ยผมแปลงนี้ผมรองพื้นไป สี่สิบ กระสอบ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่จำเป็นก็คือต้องปรับพื้นที่ให้สม่ำเสมอนะครับ อย่าให้น้ำขัง เพราะว่า ถ้าน้ำขังเนี่ยปัญหาหัวเน่ามันสำปะหลังเน่าก็จะตามมา แต่ วิธีแก้ในการเตรียมแปลงก็คือให้ฉีดพ่นด้วยพวกน้ำหมักที่มีมีส่วนผสมของไตรโคเดอร์มานะครับ อันนี้ก็พอช่วยได้ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในการปลูกมันสำปะหลังให้ได้ผลผลิตสูงนะครับ ถือว่าอัปเดตให้ชมด้วยกับแปลงมันสำปะหลังอายุ สี่ เดือนกว่าๆ มีโซนที่เก็บไว้ทำต้นพันธุ์ด้วย แล้วก็มีโซนที่ทดลองปลูกบริเวณน้ำผ่านก็คือมีน้ำหลากด้วย ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม